โอ้สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน เอาละมื้อเที่ยงมาแล้ว เราอยู่ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาท ที่ศรีนาวา ร้านเดียวกันกับ LOONGPOW แต่ว่า LOONGPOW เขาขายเสาร์อาทิตย์ ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาทขายจันทร์ถึงศุกร์นะจ๊ะ เดี๋ยว หน้าตาก๋วยเตี๋ยวเป็นยังไง เดี๋ยวจะให้ดูนี่แต่ก่อนอื่น โอ้อย่าเลย อย่าไปบัฟเขาเลย <laughs> จะบอกว่าโต๊ะเนี่ยไม่มีเครื่องปรุง เอาละแบบไม่ต้องปรุงท่านผู้ชมแน่ ไม่ต้องเอาเครื่องปรุงมาวางกันเลยนะ อะไรจะขนาดนั้นเอามาขอบคุณมากลงตรงไหน นี่ ขอบคุณมากครับ ชามประมาณนี้ก๋วยเตี๋ยวเรือนี่ โอ้โห นะ10 บาท original ก๋วยเตี๋ยวเรือตะเกียบนี่ไม่ต้องใช้ นี่สับสับสับ เดี๋ยวกินรอแม่ค้ากินรอแม่ค้า <laughs> นี่ สวบ
เฮ้ยคนทำยังไม่ทันเลยกินหมดแล้ว
ตักสองทีหมด
หอม
แล้วก็เอาน้ำซุป มาใส่อีกชามหนึ่งขอบคุณมาก อ๋อยายเขาแถมแคบหมูมาให้ด้วย โอ้โห นะ รอแล้ว อีก2ชามมารอแล้ว โหจัดจ้านจัดจ้านท่านผู้ชม รสชาติแม่งโหดจริง เฮ้ยไม่ต้องปรุงเลย เป็นไปได้ไงวะ โอ้ย นี่ โอ้มีนมถ้วยด้วยเหรอ เฮ้ยนมถ้วย นมถ้วยหรือว่าไอ้นี่วะปูมัดเชือกมัดเชือกมาเลยไปดู <laughs> อ๋อมันนึ่งเหมือนกันปูมัดเชือกก็นึ่งนะ นมถ้วยเอาไว้ก่อนนี่ของคาวก่อน
ไหมอันนี้มาเติมเดี๋ยว
แต่พอคุณเอ้ย
ขนมตาอา เปรี้ยวปากเปรี้ยวปาก เดี๋ยวเอา แม่กินของค่ะ เดี๋ยวคนที่นอกมากินกันอย่าง
ยอด
มันสออยู่เรื่อยมันขึ้นเช้า สออยู่เรื่อยมาทีเดียว
โอ้โหเว้ย อร่อยว่ะ นะ อ้าวทำไมแม่ค้านิ่งแล้วอ่ะ
ก็รอกินไงเดี๋ยวค่ะ
ก็
ต่อเลย
56 56ไม่มา เนี่ยอย่าลืมทุกท่านนี่ก๋วยเตี๋ยวอร่อยอร่อยแบบนี้ นะเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์ แต่มาโผล่ที่ศรีนาวา โอ้จะบอกคุณน้ำตาเล่นน้ำตาลิน มันแซ่บหลาย เฮ้ย มันเด็ดมันเด็ด มีแคบหมูด้วยแต่แคบหมูไม่กินลดน้ำหนักอยู่ น้ำหนัก149โล เมื่อประมาณสัก3 สัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ลด น้ำหนักลด ควบคุมอาหารแหละเพราะอะไรเพราะลูกยังเล็ก เดี๋ยวตายหาไปไม่รู้ใครจะมาเลี้ยง <laughs> เราก็ต้องไม่ตาย ลดวันละโลอ่ะแค่อดเป๊ปซี่นะ ปกติเสี่ยเอ๋กินเป๊ปซี่แม่งแทนน้ำเปล่าเลย เดี๋ยวนี้งดกินไม่ได้ กลัวตายลดวันละโลเลยลงแม่งยังก็เป็นมะเร็งที่ไหน
มีหมู10น้ำเปล่า1น้ำแข็ง3มีหมู10แคบหมูด้วยไหม แคบหมูไม่เอา
โอ้ยขอเป๊ปซี่ขวดหนึ่งครับ
พี่พงษ์ขอเป๊ปซี่ขวด
เมื่อกี้บอกอยู่บอกรถเป๊ปซี่ลงวันละโลชิบหาย อืม อืม นี่ หนึ่งสองสามสี่ห้าหกสามที่หก แน่ น้ำซุปอย่างนี้เลยโอ้ ขอบคุณมากขอบคุณมาก โอ้โห ดูหน้าก็น่าจะหยิบน้ำให้กินตั้งนานแล้วดู
รู้ว่าเป็นคนกินแซ่บ
เฮ้ยใครไม่กินเผ็ดบอกก่อนนะ <laughs> เขาปรุงมาให้เขาปรุงมาให้ อร่อยลงตัว จะได้กินเมื่อไหร่วะเนี่ยแคบหมูกูเนี่ย ปึ๊บ ต้องแกะตูดต้องแกะตูดเคล็ดลับแม่งต้องแกะตูด
มากเลย
เหงื่อซึมลูกตาท่านผู้ชมเอ้ยแม่ง มีแคบหมูด้วยเฮ้ยเฮ้ยโหรอบนี้มีกากหมูด้วยเว้ยเฮ้ย
แล้วเราก็เก็บยังครบแล้ว มาเอามาสองร้อย ก๋วยเตี๋ยวเรือไง
ไอ้ห่าเฮ้ยรสชาติแม่งสุดยอดเว้ย อยู่กลางทุ่งนาเลย
อาจารย์อันนี้ลองชิมต้มยำ
ร้านเดียวกับ LOONGPOW ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาทศรีนาวา ตั้งชื่อแม่ง เป็นเกียรติเป็นศรีให้ตำบลนั่นน่ะ เปิดวันแรกวันนี้ลูกค้าตามมากินเยอะเลยทำให้เรารู้ว่า ไอ้ที่เราไปเปิดที่สาริกา ขายอยู่ช่วงซัมเมอร์ โอ้โห ลูกค้าเยอะลูกค้าตามมากินเยอะ
ก็ยังดีถือว่ามีลูกเขามาไม่ได้มาลงเขา ก็ไม่ถามออเดอร์ลงเขา เอาเมนูให้เขาป่ะ ครบแล้วเหรอ เอา
ไม่รู้จะว่ายังไง มันอร่อย
มาเสเอาอีกว่าสอง
โอ้โหเอาแห้งชามน้ำชามดีกว่าไม่ไหวแล้วน้ำตารินไปหมดแล้ว อ่ะ พีรพงศ์ไอ้ขับแฟดเขา รับงาน นี่มานั่งกินอยู่ที่ต้องไปแพ็คของส่งนะเนี่ย หัวเชื้อลุงเผาเนี่ยหัวเชื้อก๋วยเตี๋ยว หัวเชื้อก๋วยเตี๋ยวเรือเนี่ย Shopee ก็สั่งมา เพิ่งสั่งมาวันแรก
ถ้ากินแล้วมันไม่รู้อ่ะ
เดี๋ยวแพ็คให้เดี๋ยวแพ็คให้กินก่อน โอ้จะมาคุณ
เก็บตังค์เลยไหม
เก็บตังค์เลยไหมคะเสี่ย
เฮ้ย ยังไม่ใช่เหรอแล้วนี่ เอาปูมัดเชือกมาตั้งไว้ตรงนี้ทำไมเนี่ยเอาขนมถ้วยขนมถ้วย ขนมถ้วยสูตรแม่ประทินเฮ้ยนี่ไม่ธรรมดาหัวเบรกขนมถ้วยกันวะ อุ้ยไหวยายจ๋า ยาย ไอ้ขนมถ้วยยายนี่ มีเชือกสีแดงกับเชือกสีเขียวนี่ยายทำตำหนิไว้เปล่ามันคืออะไรยาย
เหมือนกัน
เหมือนกัน
อ๋อหนังกระติกไม่มี อ๋อ
คู่ละ10 บาทตลอด
ถ้วยละ10 บาทใช่ไหมยาย
คู่หนึ่ง
คู่ละ10 บาทคู่ละ10 บาท เรานึกว่าไอ้สีแดงนี่ อะไรรสกาแฟ หนังกระติกสีเขียวรสใบเตยไม่ใช่นะยายก็หนังกระติกหมดอะไรกินสีเขียวดีกว่า คู่ละ10 บาท
10 บาท
นะ นี่ โอ้เป็นไง น้ำตารินกรีดจืดเนี่ยถ้วยเป็นของคู่กันนะนี่ก็พระเอกนางเอกโหดูเฮ้ยใบเตยเว้ย อร่อยอร่อย เด็ด พักไว้ก่อน ของคาวมา รอก๋วยเตี๋ยวต่อ แบบแห้งก็มี แบบแห้ง โอ้โห ขนาดแห้งก็พริกแม่งลอยเกลื่อนเลย จะไหวไหมเนี่ย สมก่อนสมก่อน เราสั่งแบบแห้งแล้วเอาน้ำซุปเทใส่ อันนี้1 2 3 4 5 6 7 8ชามที่7ของเสียเอ เอานะกินนะ มันต้องร้อนแน่ๆเลย ตอนนี้เซเอน้ำตาลินจะแย่อยู่แล้วเนี่ย เดี๋ยวต้องไปคุยกับอาจารย์เขาอีก โอ้เราปากเปิกพังหมดแล้ว
อร่อย
อ่ะ กินเข้าไป
ก็ไม่มีสารปลา เส้นหมี่มันลวกยากเลยเส้นหมี่
โดนซีอิ๊ว
มันนิ่มอยู่แล้ว
แบบแห้งมีซีอิ๊ว
เอามาแช่แข็ง เออต้องหยิบมาด้วย ถึง100 ชามยังคะ ถึงไหม
Cable tie เรามีอีกไหม
โฟกไว้ไหนอะเมื่อคืนอะ
ที่เราต้องเอาลงมาก่อนพี่บอกว่ามันไม่เรียบ
เฮ้ยโฟก cable tie ไว้ไหนมีไหม
ชีวิต
อยู่ตรงนั้นแหละ ลองดูที่ลูกที่โฟก แม่เอาไปซี่แม่
โอ้ย
ฮะ ซี่แม่
เฮ้ย พกพัดลมมาเองด้วย โอ้โหมันแซ่บว่ะ เฮ้ยสงสัยเซเอต้องเบรกที่8แล้วอ่ะ
เอาไหม
ไม่เอาแล้วแม่ กินโชว์เขาเฉยๆกินจริงๆเราเคยทำสถิติเอาไว้16นู่นสมรภูมิ ป้าแอดอนุสาวรีย์ร้านนะครับ original นะ แต่เดี๋ยวนี้เซเอกำลังวังชาไม่ดีเหมือนเมื่อก่อนนะ กินมากก็อ้วน กินน้อยก็หิว ชีวิต โอ้โหเจ้า หอมฉุย เอาละขออนุญาต ปิดที่8ชามดีกว่าทุกท่าน จะปิดสถิติเลข2ตัวก็กลัวจะเอาชีวิตไม่รอด เอาแค่8นี่หรอวะ1 2 3 4 5 6 7 8อยู่นี่ มันอร่อยไม่ต้องปรุงเลย เนี่ยถึงได้บอกโต๊ะที่เสเอนั่งเนี่ยแม่งไม่ต้องใช้เครื่องปรุง
คืน3เหรอแม่ เป็น10
ก็ลงที่2 จุด
ไหน
แล้วเขาก็เอา
8ชาม เป๊ปซี่1นมถ้วยคู่ แค่หมูห่อ ไหนคิดตังค์สิ คิดตังค์สิ
แต่เขาถ่ายรูปสวยไง
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ10 5 10 20 30โอ้ขายเป็นแก้ว
ขายแก้วค่ะเป็นแก้ว 25แต่ว่าไม่ได้เอาแก้วมา
เอาขายราคาแก้วเลยไหม
25
25ไอ้นี่80
เราลืมเอานี้ออกกู
25 105 บาท ขนมถ้วยอีก2ขนมถ้วยอีก10 บาท115แคบหมูห่อเท่าไหร่ครับคุณแม่
10 บาท
10 บาท135 บาท ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาท เซนะ น้ำหนัก139 แล้วตอนนี้
แล้วเพจที่สองอะไร เพจที่สองอันไหน
135 บาท
ชื่อเดียวกันแต่ว่าเป็นรูปมะยงชิดกับรูปที่เป็น
ถึงได้บอกไงถึงได้ วันนั้นถึงได้ถามว่าเอ้ย ขายก๋วยเตี๋ยวเรือชามกี่บาทดีโห10 บาทเนี่ยแม่งสุด รายได้ต่อหัวนะลองคิดดูถ้าเกิดขายชามละ30 บาท ก๋วยเตี๋ยวทั่วไป30 บาท กินเสคนหนึ่งอะ เบิ้ลแม่ง2ชามเลย60เครื่องดื่มอีก20 80แค่80 บาทอิ่ม อันนี้อิ่ม135มันได้เปรียบตรงนี้แล้วก็นี่ เดี๋ยวมีคนบ้าจี้มาตั้งคอนโดแข่ง โอ้โหมึงแข่งกันกินแข่งกันลง Facebook กูขายได้ เนี่ย ถึงได้บอกว่า ขายเถอะ
ทำไม
ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาท พวกศิษยานุศิษย์เสเอ LOONGPOW ทั้งหลาย
ทำไมว่าเรา
เอาหัวเชื้อเอาผลิตภัณฑ์กันไปแล้วไปขาย10 บาทกันไป
โพสต์ของวันนี้แล้วเห็นเขาแชร์
นะ
อืม อืม ใช่
อันนี้คือคนที่แชร์วันนี้
อืม
ของเพจเขา
เดี๋ยวไปจ่ายตังค์ก่อน มันอร่อย ลูกค้าเขาไม่สนหรอกว่ามันกี่บาทมันอร่อย
อุ้ยเขาลงให้หลายเพจเลยเพจที่
คนเดียวนะหลาย
วันนั้นเซเอก็กินให้ดูนะเนี่ยก๋วยเตี๋ยวกะลา
ก็อันนี้ก็เพจช่วยทุกวัน
LOONGPOW แต่มาใส่ชามตาไก่
ก็มาแชร์อันนี้ส่วนตัวของเขานะแล้วก็อันนี้เขาชื่อจุ้ยแล้ว
อย่างนี้ ก็ยังอร่อย
คนเมื่อ
อันนี้
มันไม่ใช่ว่าต้องใส่กะลาแล้วจะอร่อยก๋วยเตี๋ยวอร่อยใส่อะไรก็อร่อย
กี้เหรอ
วันนี้มาเนี่ย
เขาแชร์หมดเลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาทเวอร์ชันอนุสาวรีย์นะ สุดยอด เอาละทุกท่าน ไม่พูดพร่ำทำเพลงมากแล้วขออนุญาตเอาหัวไปตากพัดลมก่อนไม่ไหว
ผมบอกพี่เขาได้สิทธิ์เปล่า
เหงื่อออกเปียกหัวหมดแล้ว
ก็ให้เราชามหนึ่งไปเลยเขามาจากเพจ
อร่อยจริงอร่อยจริงนะรีบมาทานกันนะครับ
ถ้าฉีดวัคซีนอยู่เลย
ก๋วยเตี๋ยวเรือ10 บาทศรีนาวานะ
แล้ว
Google Map ก็มี เพจก็มีไปหาไปปักหมุดมาทานกันนะครับ จันทร์ถึงศุกร์นะถ้า วันธรรมดาเอาพูดตรงๆวันธรรมดาถ้าวันธรรมดาไหนไม่ติด
หมูหมู
วันนักขัตฤกษ์ เขาก็ขาย แต่เป็นวันหยุดนักขัตฤกษ์เขาหยุดร้านนี้นะครับก็ มาทานกันได้ที่ร้าน LOONGPOW ก๋วยเตี๋ยวเรือกะลากลางนา มีข้าวกล้องด้วย โอเคโอเคโอ้ยหนมถ้วยหนมถ้วย เอาละวันนี้ เซเอต้องลาไปก่อนแล้วอิ่มแล้วเดี๋ยวไปจ่ายตังค์เขาก่อน นะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดสับตะไคร้กดสับขนุนให้ด้วยนะครับแล้วก็กดกระดิ่งกดระฆังกดอะไรกดเข้าไปเถอะ
เสร็จแล้วเดี๋ยวเท่าไหร่ เมื่อกี้ เมื่อกี้โอนเข้ากรมใช่ไหมโอนเข้ากรมก่อนนี่เท่าไหร่
ก็ เจอหน้าเสเอเนี่ยเหมือนเจอของอร่อยโอเคขอบคุณมากทุกท่านที่ติดตามนะครับ
ก๋วยเตี๋ยว 80 ขนม10 บาท 90 แคบหมู 10 บาท
แล้วก็พบกันใหม่คลิปหน้า มันคิดตังค์มันคิดตังค์
100
<laughs> บ๊ายบาย